สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เลอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ค่ะ แค่เลจะพามาดูเคล็ดลับนะคะ วิธีทำให้น้ำปลาพริกหรือว่าพริกน้ำปลาของเรา ทิ้งไว้นานกระเทียมหรือว่าพริกก็ไม่ดำไม่คล้ำนะคะ แค่เลมีเคล็ดลับง่ายๆค่ะ นี่น่าทานนะคะ แต่ก่อนจะไปรับชมวิธีทำก็ฝากทุกท่านช่วยกดติดตามให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะพริกค่ะก็ใช้เป็นพริกนะคะพริกแดงจินดาสีเขียวผสมกับสีแดงค่ะ กระเทียมแค่เลยใช้เป็นกระเทียมจีนนะคะ แล้วก็จะมีมะนาวค่ะ ค่ะเมื่อเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการหั่นกันได้เลยค่ะ ค่ะพริกของแค่เลนะคะ เมื่อเด็ดเสร็จแบบนี้แล้ว เราก็นำไปล้างน้ำทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ เมื่อล้างน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำการหั่นกันได้เลยค่ะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นกระเทียมนะคะ หั่นได้เลยค่ะ ค่ะเมื่อเราได้พริกกับกระเทียมแล้วนะคะนี่ค่ะคนผสมให้เข้ากันนะคะ แค่เลยใส่น้ำมะนาวลงไปสามช้อนค่ะ เมื่อใส่น้ำมะนาวลงไปแล้วเราก็จะคนนะคะ ให้พริกกับกระเทียมนะคะ ที่เราหั่นไว้เนี่ยให้เขาแช่ในน้ำมะนาวค่ะ และนี่ก็คือหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ที่จะทำให้พริกกับกระเทียมของเรานะคะ ไม่ดำค่ะ เมื่อเวลาเราตั้งทิ้งไว้นานๆนะ นี่ค่ะ เอากระเทียมกับพริกแช่น้ำมะนาวไว้เขาจะได้ไม่ดำไม่คล้ำนะคะ สีไม่ดำไม่คล้ำเนาะ เมื่อถ้าเราตั้งทิ้งไว้นานๆ แช่ไว้ทั้งหมดประมาณสองนาทีค่ะ ค่ะ และนี่ค่ะเราแช่กระเทียมกับพริกไว้ครบเวลาสองนาทีแล้ว ถัดไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่เครื่องปรุงอย่างอื่นกันเลยค่ะ เมื่อกี้เราใส่น้ำมะนาวไปสามเนาะ ใส่น้ำปลาสี่ค่ะ ผงชูรสนิดหน่อยค่ะ ประมาณครึ่งช้อนชา ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนชา คนผสมให้เข้ากันค่ะ นี่ค่ะแค่นี้เองค่ะ เราก็จะได้พริกน้ำปลาหรือว่าน้ำปลาพริกนะคะ ที่ไม่ดำไม่คล้ำกระเทียมกับพริกยังสีสวย แม้ว่าจะกินไม่หมดทานไม่หมดตั้งพักไว้นานๆ ก็พริกไม่ค้ำกระเทียมไม่ค้ำแน่นอนค่ะ เคล็ดลับง่ายๆค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ ถ้าชอบวิธีทำนะคะ ก็ฝากกดติดตามให้กับช่องของแคเลด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยววิดีโอหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ